บันทึกเดินเรือรอบทะเลเอริเทเรียน หรือทะเลแดงในปัจจุบัน เป็นบันทึกโบราณอายุกว่า 2,000 ปี ซึ่งไม่ได้บันทึกชื่อผู้แต่งไว้ ราวกลางศตวรรษที่ 1 ก่อนคริสต์ศักราช เขียนจากพ่อค้าชาวอียิปต์ที่พูดภาษากรีก โดยบันทึกไว้ 66 บท อธิบายถึงเส้นทางการค้าทางทะเล จากอียิปต์โบราณ ไปตามชายฝั่งแอฟริกาตะวันออก จนถึงประเทศแทนซาเนียในปัจจุบัน และอธิบายถึงเส้นทางการค้า จากอียิปต์โบราณไปยังคาบสมุทรอาหรับ ผ่านอ่าวเปอร์เซีย ไปยังชายฝั่งตะวันตกของคาบสมุทรอินเดีย รวมถึงฝั่งทะเลอันดามันของไทย ที่ไม่มีใครเคยสำรวจมาก่อน โดยอธิบายถึงสถานที่ต่างๆ ไว้ดังนี้ว่า พวกเขาเริ่มออกจากเมืองค้าขายแห่งแรก ที่ท่าเรือมัสเซของอียิปต์ แล้วแล่นเรือลงใต้ต่อจากที่นั่น ไปที่เมืองท่าเบเรนิเก เพื่อออกสู่ทะเลเอริเทเรียน บนชายฝั่งด้านขวามือ เมืองเบเรนิเก เป็นประเทศของชาวบาบาเรียน ที่ไม่ได้พูดภาษากรีก เป็นเผ่าคนทำประมง อาศัยอยู่ในถ้ำกระจัดกระจาย ไกลออกไปในแผ่นดิน มีเผ่าล่าสัตว์และหาของป่า แต่ละเผ่าอยู่ภายใต้ การปกครองของหัวหน้า ลึกเข้าไปในแผ่นดินทางตะวันตก ของพวกเขามีเมืองหนึ่งชื่อเมโร ด้านทิศใต้ของเผ่าล่าสัตว์ มีเมืองตลาดเล็กๆบนชายฝั่ง ถูกเรียกว่าเมืองปโตเลมัยแห่งนักล่า ซึ่งอยู่ภายใต้ราชวงศ์ฟาโรห์ปโตเลมี ตลาดในเมืองมีเต่าบกของแท้น้อย และพบสินค้างาช้างไม่มาก สถานที่แห่งนี้ไม่มีท่าเรือ เข้าถึงได้โดยเรือเล็กเท่านั้น ด้านทิศใต้เมืองปโตเลมัยแห่งนักล่า มีเมืองอดูลิส ซึ่งเป็นท่าเรือที่ราชการจัดตั้งขึ้น ตั้งอยู่ปลายอ่าวที่ทอดยาวไปทางทิศใต้ ก่อนจะถึงท่าเรือมีภูเขาตั้งอยู่ มีชายฝั่งแผ่นดินโอบล้อมทั้งสองด้าน เรือที่มุ่งหน้าไปยังท่าเรือนี้ จะทอดสมอจอดรออยู่ที่นี่ เนื่องจากมีการโจมตีจากโจรสลัด แล้วเดินทางบก3 วันไปยังเมืองโคโล ตลาดขายงาช้างแห่งแรก แล้วเดินทางต่อไปยังเมืองของชาวออสุไม้ เมืองนี้ขายงาช้างและนอแรด ซึ่งถูกนำมาจากประเทศแถบแม่น้ำไนล์ โดยผ่านเขตซีเนียมเมืองอดูลิส ห่างออกไปอีก 125 กิโลเมตร มีอ่าวลึกมากอีกแห่งหนึ่ง มีกองทรายอยู่ด้านขวาของทางเข้า ที่ด้านล่างสุดมีหินออบซิเดียนอยู่ เป็นสถานที่แห่งเดียวที่ผลิตหินนี้ขึ้นมา มีการนำเข้าเสื้อผ้าที่ผลิตในอียิปต์ เป็นเสื้อคลุมจากเมืองอาซิโน ที่ผลิตในเมืองดีออสโพลิส มีภาชนะทำด้วยทองเหลือง ขวานเหล็กและดาบ ซึ่งใช้สำหรับล่าสัตว์ มีแผ่นทองคำและเงินที่พระราชาใช้ มาจากเขตอาริกา มีการนำเข้าเหล็กกล้า ผ้าฝ้ายที่เรียกว่าโมนาเช่ มีผ้ามัสลินและครั่งจากอินเดีย ถัดจากอ่าวอาหรับไปทางทิศตะวันออก มีเมืองตลาดของชาวบาบาเรียน เรียกว่าท่าเรือฝั่งไกล ซึ่งไม่มีท่าจอดเรือ แต่มีทางลาดให้เรือทอดสมอได้ และนอนพักในสภาพอากาศดี การเดินทางจากอาระเบีย ไปยังชายฝั่งอีกฟากนั้น มีตลาดเล็กๆชื่อว่าอวาไล ที่เมืองนี้มีน้ำองุ่นเปรี้ยว จากเมืองอดิโอโปลิส มีข้าวสาลีไวน์ผ้าแต่งตัว และเครื่องเทศที่ชาวบาบาเรียน ใช้แพข้ามไปยังเมืองโอเซลิส และเมืองมูซาแล้วนำสินค้ามาขาย คนในเมืองนิสัยดุร้ายมาก ถัดจากแคว้นอาวาไลมีเมืองตลาดอีกเมืองหนึ่ง เรียกว่ามาลาโอ ชาวเมืองอยู่กันสุขสงบมาก สินค้านำเข้ามายังเมืองนี้ มีเสื้อคลุมจากเมืองอาซิโน มีแผ่นทองแดงอ่อน และเหรียญเงินไม่มาก มีการส่งออกเครื่องกำยาน อบเชยและโอปอนอินเดีย ไปยังอาระเบียบ้างแต่ไม่บ่อยครั้ง เรือเดินทาง2 วันจากเมืองมาลาโอ ไปที่เมืองมันดุส มีที่จอดทอดสมอเรือปลอดภัย ก่อนเข้าเกาะต้องขออนุญาตก่อน จากนั้นจึงส่งออกสินค้าที่ระบุไว้ เข้าไปขายบนเกาะได้ พ่อค้าที่นี่ฉลาดมาก เลยเมืองมันดุส แล่นเรือไปทางทิศตะวันออก อีก2 วันมาถึงเมืองโมซิลัม เมืองนี้มีจุดจอดเรือไม่ดี มีสินค้าพวกเหล็กน้อยมาก มีเครื่องแก้วเครื่องเทศ กระดองเต่าและกำยาน ในปริมาณเล็กน้อย แล้วล่องเรือไปตามชายฝั่ง เลยเมืองโมซิลัม ไป2 วันจะถึงแม่น้ำในน้อย ซึ่งมีน้ำพุสวยงามมาก มีเมืองขนาดใหญ่เรียกว่า อาคันนา ผลิตกำยานได้ปริมาณมาก และมีเกรดคุณภาพดีที่สุด นอกเหนือจากสถานที่แห่งนี้ ยังมีชายฝั่งที่หันไปทางทิศใต้ เป็นแหลมแห่งเครื่องเทศ ทางทิศตะวันออกที่ทอดสมอเรือ บางครั้งมีอันตรายจากแผ่นดินไหว เมื่อน้ำทะเลขุ่นและเปลี่ยนสี พวกเขาทั้งหมดจะวิ่งไปยังแหลมตาบา ซึ่งเป็นที่ปลอดภัย เลยเมืองตาบาไป 62 กิโลเมตร มีเมืองหนึ่งชื่อโอปอน ซึ่งนำเข้าสินค้าต่างๆหลายชนิด มีอบเชยในปริมาณมากที่สุด มีกระดองเต่าอีกมากมาย นับว่าดีกว่าที่อื่น และมีทาสแรงงาน ซึ่งถูกนำไปยังอียิปต์จำนวนมาก เดินทางต่อไปยังเมืองเอพิฟี โดยแลกเปลี่ยนสินค้าขณะล่องเรือ ไปตามชายฝั่ง ประเทศนี้ไม่อยู่ภายใต้ การปกครองของราชา เมืองแต่ละแห่งปกครอง โดยหัวหน้าที่แยกจากกัน แล้วแล่นเรือเรียบตามชายฝั่ง เมืองอซูนาติก ไปจนถึงเกาะเมนุสทิอัต ซึ่งอยู่ห่างจากแผ่นดินใหญ่ เป็นป่ามีแม่น้ำ และนกนานาชนิด ไม่มีสัตว์ป่าแต่มีจระเข้ ที่นี่ทำเรือแคนนู โดยขุดจากต้นไม้ทั้งต้น ใช้ไม้เพียงแท่งเดียว ในการจับปลาและเต่า เดินทางอีก2 วันถึงเมืองสุดท้าย ของทวีปอาซาเนีย ซึ่งเรียกว่าเมืองราปตา มีสินค้างาช้าง กระดองเต่าจำนวนมาก ตามแนวชายฝั่งมีเหล่าโจรสลัด ที่อยู่ภายใต้หัวหน้าเผ่า ซึ่งต่อมากลายเป็นประเทศแรก ในอ่าวอาระเบีย มีชื่อว่าเมืองมูซา ปกครองโดยโจรสลัด สินค้านำเข้าของเมืองมูซา คืออาวุธต่างๆ มีขวานมีดสั้น สว่านและแก้วหลายชนิด มีการส่งออกงาช้าง และนอแรดจำนวนมาก แต่คุณภาพได้กว่างาช้างเมืองอดูลิส ท่าเรือของเมืองอาเซเนีย เป็นตลาดสุดท้ายของทวีป ที่ทอดยาวไปจากเมืองเบเรนิเก นอกจากเมืองเหล่านี้แล้ว มีมหาสมุทรที่ยังไม่ได้สำรวจ โค้งไปทางทิศตะวันตก ไปทางตอนใต้ของเอธิโอเปีย ประเทศลิเบียในแอฟริกา และทะเลตะวันตก เมื่อแล่นเรือจากเมืองเบเรนิเก ต่อไปอีก2 วัน จะพบท่าเรือมัตเซิน แล้วแล่นเรือไปทางตะวันออก ข้ามอ่าวที่อยู่ติดกัน จะพบท่าเรือและป้อมปราการอีกแห่งหนึ่ง เรียกว่าหมู่บ้านไว้ ซึ่งมีถนนทอดยาวไปเมืองเปตรา มีมาลิคัสกษัตริย์ชาวนาบาทานปกครอง ด้านทิศใต้สถานที่นี้คือประเทศอาระเบีย ซึ่งอยู่ติดกับทะเลเอริเทเรียน เป็นระยะทางไกล มีชนเผ่าต่างๆอาศัยอยู่ในประเทศนี้ คำพูดของพวกเขาแตกต่างกัน พ่อค้าที่แล่นเรือ ออกนอกเส้นทางจะถูกปล้น และจับไปเป็นทาส คนป่าเถื่อนนี้เรียกว่าชาวคาไนท์การเดินเรือเป็นสิ่งที่อันตรายมาก ต้องแล่นผ่านประเทศ อาระเบียให้เร็วที่สุด จนกระทั่งมาถึงเกาะเบิร์น ผู้คนในเมืองอยู่อย่างสงบสุข มีคนเลี้ยงสัตว์เช่น วัวแกะและอูฐ ถัดจากสถานที่เหล่านี้แล้ว ทางด้านซ้ายของอ่าว บริเวณริมฝั่งคือเมืองมูซา เป็นเมืองการค้าที่จัดตั้งขึ้นตามกฎหมาย อยู่ห่างไกลจากเมืองเบเรนิเก เป็นที่พักสำหรับคนเดินเรือไปทางใต้ ระยะทางราว 1,800 กิโลเมตร สถานที่ทั้งหมดมีชาวอาหรับเป็นเจ้าของ การค้าของที่นี่คึกคักมาก พวกเขาค้าขายกับชายฝั่งทะเลอันไกลโพ้น จากเมืองบาริกาซา โดยส่งเรือของพวกเขาไปที่นั่น แล้วนำสินค้าเข้ามาขาย แล่นออกจากท่าเรือเมืองมูซาได้3 วัน จะพบเมืองหนึ่งชื่อซาอา อยู่ท่ามกลางภูมิภาค ที่เรียกว่าเมืองมาปาริติส มีข้าราชการชื่อโชแลบุส อยู่ในเมืองนั้นปกครอง อีก9 วันต่อมา เรือแล่นไปถึงเมืองซาฟา ที่อาศัยของราชาคาริบาเอล กษัตริย์ผู้ชอบธรรม ซึ่งปกครองสองชนเผ่า คือชาวโฮเมไรต์และชาวสบาย ตลาดเมืองซาฟาไม่มีท่าเรือ แต่มีถนนและที่ทอดสมอเรือ สินค้าที่นำเข้ามาขาย เป็นพวกผ้าสีม่วง มีทั้งเนื้อละเอียดและหยาบ มีเสื้อผ้าสไตล์อาหรับ ปักทอด้วยทองคำ มีผ้ามัสลินไว้ทำเสื้อคลุม และไวน์เป็นจำนวนมากไว้ขาย พระราชาและแม่ทัพ มีม้าเป็นพาหนะ ใช้ภาชนะที่ทำด้วยทองคำและเงินขัดเงา เสื้อผ้าทออย่างประณีต มีการส่งออกหินสีมีค่า ไปขายที่เมืองอวาไลและชายฝั่งอันไกลโพ้น การเดินทางมายังเมืองนี้ ดีที่สุดประมาณเดือนกันยายน